ก็จะเป็น พี เอส ไอ ออกมานะครับ ถ้าไม่ตกนะ ถ้าตัวนี้ไม่ตกนะ ถือว่าปกติ อันนี้สุดท้ายก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ ส่วนมากแอร์ใหญ่อะเขาจะ test อย่างน้อยๆก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อความมั่นใจเกรดไม่ตกก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเกรดตกอะเราก็ต้องหารั่วและไม่ติดตั้งก็ product มีสองอย่างนะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังทั่วไปนะครับ เดี๋ยวข้ามเลยแล้วกันเพราะว่าเป็นเป็นความความเรื่องของความปลอดภัยนั่นแหละนะฮะเรื่องของการตรวจสอบไฟฟ้าก่อนเดินสายนะครับ เวลาเวลาเอ่อเราลากสายแล้วคนตรวจแล้วมีอะไรนะเขาเรียกว่า สายขาดไหมอะไรไหมเช็คไฟก่อนก่อนสายเข้านะครับ ไม่น่ามีอะไรตัวนี้ก็ เพราะว่าไปที่ไหนก็จะเป็นการเตือนกันอยู่แล้วประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเดินสายนะครับ ถ้าเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ ถ้าถ้าต้องมีการ ต่อสายนะครับ ไม่ได้ ถ้าถ้าเป็นไปได้ ถ้าถ้ามีการต่อสายอ่ะอยากจะรบกวนให้มันเป็น terminal นะครับ ผมก็เข้าใจพี่ๆเวลาติดตั้งหน้างานแหละ มันก็เย็นแล้วบางทีมันหาครับผม มันก็หาหาวัสดุอุปกรณ์ยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ อยากจะถ้าเดินสายยาวๆเนี่ยอยากจะให้มีกล่อง terminal ติดตัวนะครับ หรือว่ามี terminal ที่มันแน่นนิดนึง เพราะว่าเวลาเวลาที่เดินเดินท่อน้ำยา อยู่ในอยู่ในรางสูงสุดก็คือสายไฟ ต่อมาก็ท่อ high ท่อ low แล้วก็ท่อ drain อยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ ถ้าเราพันเทปพันเทปอ่ะมันก็มีโอกาสเสื่อมใช่ไหมฮะ นานๆไปเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง ซึ่งซึ่งฉนวนมันเสื่อมก็มี condense อยู่แล้ว อันนั้นผลก็ตามมาแต่ถามว่านานไหมมันมันก็นานแหละ แต่แต่ตอนมันเป็นมามันมันได้ไม่คุ้มเสียไงประมาณนี้นะฮะ ครับอย่างนั้นผมขอใช้ pointer เลยแล้วกันนะฮะ โอเค ในส่วนของตัวนี้นะครับพี่ๆ ตัว nameplate ของของตัว เอ็น เอ็กซ์ Series เนี่ยตัวตัวแพ็กเกจตัวใหม่เนี่ย ตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ สามารถสแกนเข้าเข้า Service Guide ได้เลยนะครับ เหมือนกับที่เมื่อกี้ที่ขึ้นขึ้นจอให้ตอนตอนตอนเที่ยงนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปเช็คแล้วเห็น เขาเรียกว่าบาร์โค้ดตัวนี้ที่ ตัวเครื่องคอยร้อนเนี่ยเราสามารถสแกนได้เลย แล้วก็สามารถดูโค้ดได้เลยนะครับ ต่อมานะฮะอันนี้เป็นของรุ่นเก่านะครับผมก็จะเป็นลักษณะของ เวลาที่มีปัญหาในรุ่น พี ที สอง พี ยู สอง นะครับแต่แต่ไม่ได้ต่างกันมากระหว่างไฟหกดวงกับไฟสี่ดวงนะครับก็คล้ายๆกันไฟห้าดวงกับไฟสี่ดวงคล้ายๆกันนะครับถ้ามีปัญหาก็จะพลิกอย่างนี้เราก็กดเช็คที่รีโมทหรือกดเช็คที่รีโมทมีสายได้เลยมันก็จะฟ้องโค้ดให้เราเลยว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าก็คือ F F ศูนย์ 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 อย่างเงี้ยแต่รุ่นใหม่จะเป็นตัวอักษรกับตัวเลขสองตัวนะครับ ต่อมานะครับการเข้าแอปของรุ่นเก่านะครับจะเป็นตัวนี้นะครับเครื่องปรับอากาศเชิงพาณิชย์นะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับถ้าถ้าพี่ๆดูในแอปนะครับก็จะเป็นตัว เอ็น เอ็กซ์ Series นะครับก็คือมาแล้วก็เข้า Error Code แล้วก็ มากดที่มากดกดที่มาก้อนที่ตัวนี้ที่เราเจอแล้วก็จะสามารถ ค่าก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับ ต่อมานะฮะในส่วนของรีโมทนะครับรีโมทเนี่ยเขาจะมีปุ่มเช็คอยู่นะครับ ก็ถ้าขึ้นขึ้นในส่วนของขึ้นในส่วนของไฟกระพริบเราสามารถกดปุ่มเช็คได้เลยนะครับในรุ่นใหม่นะครับผม นะครับที่นี่นะครับก็กดไป ในส่วนของรุ่นเก่านะครับที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ว่ามี แอล อี ดี เจ็ดตัวเนี่ยเขาจะเรียงอย่างนี้นะครับรุ่นเก่านะครับก็คือดวงแรกเนี่ยจะเป็นไฟ power นะครับเขาจะติดตลอดต่อมาดวงที่สองถึงดวงที่เก้าเนี่ยจะกระพริบเราก็ไปกดหาในแอปเอานะครับซึ่งซึ่งในแอปเนี่ยพอเข้าไปเนี่ยมันจะมีให้เรากดไล่ไล่ตามอ่าสามศูนย์สองถึงสามศูนย์เก้านะครับเรากดสามสามศูนย์สอง สามศูนย์สี่ สามศูนย์หกอย่างเงี้ยเราก็กดกดกดแล้วก็เดี๋ยวจะจะฟ้องเป็นออกมาเป็น error code ให้เราได้เลยนะครับผม ต่อมา ต่อมานะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัว error code นะครับ เวลากระพริบก็จะก็จะกระพริบตามจากดวงสองถึงดวงที่ ถ้าจะเป็นรุ่นเล็กเนี่ยรุ่นเล็กก็จะมีแค่ดวงที่เจ็ดนะครับ เนี่ยครับเวลาเวลาที่มี error code มันจะกระพริบประมาณนี้นะครับผม ของรุ่นเก่านะนะครับแล้วเราก็ไปเข้าโค้ดหรือเปิดดูคู่มือแต่จริงๆดูใน service guide มันจะดูง่ายนะครับผมว่ามันเป็นโค้ดอะไรนะครับ ต่อมารุ่นใหม่นะครับของรุ่นใหม่ เอ็น เอ็กซ์ Series เนี่ยจะเป็น แอล อี ดี สองตัวนะครับซึ่งเวลากระพริบเนี่ยเขาก็จะเขาจะกระพริบเวลาอ่านค่านะครับตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับ บางคนตกใจเคยซ่อมแต่รุ่นตัว พี ที สอง พี ยู สอง นะครับพอมาเจอรุ่นใหม่บอก แอล อี ดี มันหายนะครับผม นะฮะ ก็คือ เวลาเข้าเช็คนะครับ เวลาเข้าเช็คเนี่ยในส่วนของ เอ็น เอ็กซ์ Series นะครับให้เข้ามาที่นี่นะครับให้เข้ามาที่ตัวเช็ค Error Code for แอล อี ดี นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีให้เรากดครั้งนะครับ เนี่ยกดตามครั้งสมมติ Error Code สี่หกนะครับตัวหน้ากระพริบสี่ครั้งตัวหลังกระพริบหกครั้งเขาจะเขาจะวนกันไปนะครับสมมติตัวดวงแรกกระพริบสี่ดวงที่สองกระพริบหกนะครับเขาจะเขาจะวนกันไปไม่อ่าสมมติสี่หกเขาก็จะสี่หก สี่หก สี่หกอย่างเงี้ยเราก็เอา error code ตัวเนี้ยมาเข้าแอปนะครับมาเข้ากดแอปดูแล้วก็กดกดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้เวลาอ่านโค้ดนะครับในส่วนของตัว แอล อี ดี ตัวที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นโค้ดโค้ดโค้ดตัวอักษรนะครับตามนี้จะมีห้าโค้ดนะครับตั้งแต่ P ถึง L นะครับในส่วนของ แอล อี ดี ตัวที่สองก็คือตัวเลขก็คือ number นะครับมีสองถึงหกนะครับมันก็จะไปเข้าโค้ดโค้ด error นะครับ อ่ะอันนี้ในในใน คิว อาร์ code มีให้นะครับลองลองลองเอาไปเก็บไว้อ่านดูนะครับ อ่ะอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะครับเวลาที่เราเข้าไปในโค้ดนะครับ นะฮะเนี่ยสมมุติเรากด มันกระพริบสี่ครั้งนะครับอันนี้กระพริบหกครั้งนะครับ ก็จะเป็นสี่หกพอเอาสี่หกไปเทียบนะฮะ สี่หกไปเทียบ สี่หกไปเทียบก็จะเป็น error code เกี่ยวกับตัว นี้นะครับตัว อี ศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวพี่ลองพี่พี่ลองเข้าไปดูในในโค้ดดูนะครับเป็นสั้นๆของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ